รวจสืบสวนนครบาลลุยตรวจค้น เจ็ด จุดทั่วกรุงเทพมหานครนะครับสำหรับการล่าแก๊งผู้ก่อเหตุที่ได้มีการรุมทำร้ายแล้วก็ใช้มีดแทงนักศึกษาช่างกลปทุมวันจนเสียชีวิตนี่นะครับโดยไปพบเซฟเฮาส์นะครับซึ่งก็มีลักษณะเป็นแหล่งซ่องสุมนะครับโดยคนที่อยู่ณแหล่งซ่องสุมดังกล่าวเนี่ยอ้างว่าใช้เป็นแหล่งกบดานเพื่อที่จะให้การช่วยเหลือผู้ต้องหาหลบหนีนั่นเองนะครับขณะที่ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการคุมวัยรุ่นสองคนมาสอบสวนต่อไปครับ ไปดูความคืบหน้านี้กันหน่อยนะครับที่ชุมชนวัดไผ่นี่นะครับช่วงเช้าที่ผ่านมาพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลนำกำลังปฏิบัติการไปปิดล้อมตรวจค้น เจ็ด จุดทั่วกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเพื่อที่จะค้นหากลุ่มผู้ก่อเหตุรุมทำร้ายแล้วก็ใช้อาวุธมีดแทงนายวราวุธหรือว่าเรอายุ ยี่สิบห้า ปีซึ่งเป็นนักศึกษาช่างกลปทุมวันบริเวณหน้าสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันจนเสียชีวิต จุดสำคัญเนี่ยคล้ายเป็นที่ซ่องสุมนะครับหรือเซฟเฮาส์ของกลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นบ้านไม่มีเลขที่แบ่งห้องให้เช่าภายในชุมชนวัดไผ่เงินซอยจันทร์ สี่สิบสาม แยก ยี่สิบสองขีดสาม แขวงบางโคล่เขตบางคอแหลมกรุงเทพมหานครครับลักษณะก็คือเป็นห้องเช่าของเพื่อนร่วมสถาบันที่หนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ยมาหลบหนีแล้วก็พักอาศัยอยู่หลังจากก่อเหตุและมักจะมีกลุ่มเด็กช่างอุเทนถวายวนวนเวียนเวียนมารวมตัวอยู่บ่อยครั้งจนเป็นที่รู้กันของชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงนะครับว่าย่านนี้เนี่ยเป็นแหล่งซ่องสุมของนักศึกษาอุเทนถวายจึงควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยสองคนซึ่งอยู่ในห้องดังกล่าวไปสอบปากคำนั่นเองครับ
อืม
พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยนะครับว่าการเข้าตรวจค้นเมื่อช่วงเช้าเนี่ยเป็นรังหรือว่าแหล่งซ่องสุมหรือเซฟเฮาส์ของกลุ่มผู้ก่อเหตุและก็พบผู้ต้องสงสัยอยู่สองคนนะครับอยู่ภายในเซฟเฮาส์ดังกล่าวแต่ว่าไม่ได้ร่วมก่อเหตุซึ่งให้ที่พักแล้วก็ช่วยการหลบหนีอีกทั้งตำรวจยังพบหลักฐานเป็นรองเท้าเปื้อนเลือดอีกด้วยยืนยันนะครับว่ามีหลักฐานชัดเจนในการเอาผิดอย่างแน่นอนครับ โดยขณะนี้สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้สามคนจากหมายจับทั้งหมดเก้าคนหมายจับเก้าใช่ไหมครับแล้วก็จับได้แล้วสามก็เหลือประมาณอีกหกคนนะครับที่ร่วมก่อเหตุแทงนักศึกษาสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันหรือเทคโนปทุมวันจนเสียชีวิตโดยสองคนแรกจับได้ที่ชุมชนวัดไผ่เงินนะครับส่วนอีกคนควบคุมตัวก่อนหน้านี้เนื่องจากได้รับบาดเจ็บนิ้วขาดขณะก่อเหตุต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลส่วนผู้ต้องหาที่เหลือก็อยู่ระหว่างการติดตามไล่ล่านั่นเองครับ
ค่ะ อืม
ทั้งนี้หลังจากตำรวจกวดขันจับกุมนะครับทำให้กลุ่มคนเหล่านี้มีความระมัดระวังตัวมากขึ้นจึงฝากเตือนไปยังผู้ที่ให้การช่วยเหลือหรือว่าให้ความสนับสนุนในการช่วยเหลือผู้ต้องหาหลบหนีก็จะถูกดำเนินคดีตามไปด้วยนั่นเองครับเนี่ยฮะ Most Wanted คนร้ายในคดี
อืม
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นตามหมายจับศาลก็คือฆ่าน้องเรซึ่งเป็นนักศึกษาช่างกลปทุมวันนั่นก็คืออยู่ที่เทคโนปทุมวันนะครับซึ่งก็มันเป็นเรื่องราวของสองสถาบัน
ค่ะ ค่ะ อา
ที่มักจะกระทบกระทั่งแล้วก็มีการปะทะกันเกิดขึ้นเนี่ยฮะคุณผู้ชมก็สามารถดูตามไปได้เลยนะครับคนร้ายอย่างที่บอกก็คือมีหมายจับทั้งหมดเก้าคนตอนนี้จับได้แล้วสามคน สามคนที่จับได้ก็คือที่มีตราประทับสีแดงๆแล้วก็มีนะฮะตัวอักษรระบุว่าจับกลุ่มนั่นเองครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ก็ยังคงเหลืออีก หก คนนะคะคือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะมีเบาะแสนะคะ
อืม
หรือว่านะได้รับข่าวจากทางไหนมาก็สามารถแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เลย หรือว่าอาจจะเคยพบเห็นมาบ้างนะคะ
ครับ
ก็ติดต่อทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ค่ะ
ครับสามารถแจ้งไปที่ที่เพจ Facebook นะครับสืบนครบาล ไอ ดี เอ็ม บี ก็ได้เช่นเดียวกันอย่างที่บอกนะครับว่าเป็นเรื่องราวของสองสถาบันที่ไม่จบสิ้นสักทีนะครับสำหรับทั้งเทคโนปทุมวันแล้วก็อุเทนถวายแล้วก็อุเทนถวายเนี่ยก็จะมีการจัดงานสถาปนาครบรอบ
ค่ะ
เก้าสิบ ปีในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ด้วยก็ต้องจับตาเป็นอย่างยิ่งนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เฝ้าระวังอย่างเข้มงวดขณะเดียวกันฝากฝั่งของนายกรัฐมนตรีวันนี้ก็ได้มีการประชุมครม.แล้วก็รวมไปถึงทางกระทรวงอวด้วยนะฮะประชุมร่วมกันแล้วก็มีมติให้มีการนะครับย้ายอุเทนถวายออกจากปทุมวันอาจจะต้องไปอยู่ที่วิทยาเขตอื่นๆต่อไปนะครับหลังจากนี้ก็จะมีการเร่งดำเนินการด้วยส่วนหนึ่งก็คือศิษย์เก่าที่เป็นรุ่นพี่นะครับหลายท่านก็เห็นด้วยนะที่จะให้ย้ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องมีการปฏิบัติตามคำสั่งของศาลปกครองสูงสุดต่อไปนั่นเองครับ
อืม ค่ะ
ข้องเกี่ยวกับคดีนี้นะครับ จะถูกดำเนินคดีนะครับ ทุกคนทุกรายไม่เว้น นะครับนำเรียนอย่างนี้
จากจากการตรวจสอบวันนี้มีกี่คนแล้วคะ
ตอนนี้มีกี่คน ที่ที่ให้การ
ณตอนนี้มีหมายจับนะครับเก้าคนในเก้าคนจับไปแล้วสามนะครับส่วนที่เหลืออยู่ระหว่างการทำการสืบสวนตรวจค้นติดตามจับกุม
อย่างเมื่อเช้านอกเหนือจากหมายจับที่คุมตัวได้ที่ไปเจอเนี่ยมีกี่คนคะ ที่แบบว่าไปเจออยู่ที่บ้านหรืออะไรแบบเนี้ย
อยู่ระหว่างการนำตัวมาทำการซักถามปากคำทั้งหมดนะครับ
สักกี่คน
แสดงว่าไปเจอบ้านใคร
เดี๋ยวรอรอทำการสอบสวนตอนช่วงบ่ายโมงนิดหนึ่งนะครับนิดเดียว
จากการสอบจากการสอบถามเบื้องต้นน้องที่ได้รับบาดเจ็บที่ นำตัวมาเนี่ยน้องเขาบอกว่าวันนั้นทำไมถึงต้องไปก่อเหตุแบบนี้เพราะอะไรฮะ
ผมขออนุญาตสรุปได้สอบสวนปากคำให้เสร็จสิ้นก่อนเพราะตอนนี้ยังไม่ได้สอบปากคำกันเลยนะ